สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นี้นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ค่ะ สำหรับ วิดีโอแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอที่เจ๊ยบอยากจะแนะนำตัว แล้วก็ทำความรู้จักกันไว้ก่อน เพื่อที่ทุกคนที่จะเข้ามาติดตามนะคะ ในชนัญชิดาพาคุย พาลุย แล้วก็พาทำนะคะ ว่า นับต่อจากวินาทีนี้ไปเนี่ย ที่ทุกคนจะต้องอามาพบเจอกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีความสุข แล้วก็ได้ความรู้ด้วย แล้วก็จะได้รู้ทันเท่า เท่าที่ประชาชนคนหนึ่งที่จะอยู่ในประเทศเรา แล้วควรจะต้องรู้ อยากให้สังคมช่วยกันที่จะ กล้าที่จะเปิดโปงเปิดเผย แล้วก็อยากให้สังคมเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันที่จะเห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะคะ โอ้พูดมาแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากให้เป็นวิดีโอที่เครียดนะคะ แต่อยากให้ให้มีมุมมองว่าที่จะทำ ขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ย เราจะทำมาเพื่อที่จะอยากให้ทุกคนนะคะ มีกำลังใจมากกว่าในการต่อสู้ในทุกๆเรื่อง ในการไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับ โรคร้ายอย่างโควิด สิบเก้า ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ระลอกใหม่ ระลอกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย หรือว่า เรากำลังจะตกอยู่ในสภาวะที่เราคิดว่า ทำไมไม่มีใครช่วยเราเลย ในทุกๆเรื่องนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกัน แล้วก็จะพากันลุยไปด้วยกัน แล้วก็จะพากันนะคะ ทำไปด้วยกันค่ะ ตื่นเต้นมาก เป็นเหมือน เอ่อการทำคลิป คลิปแรกด้วย ก็ยังไม่ได้มีความชินกับการที่จะ เอ่อ เหมือนต้องมาคุยต่อหน้ากล้องอะ <laughs> ปกติก็จะเป็นลุยๆ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็จะไม่ได้มีการถ่ายทำอะไรมากมายนะ นอกจากว่าจะเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานในการที่เวลาที่เราลงไปช่วยคนนะคะ สำหรับ อี พี แรกนี้นะคะ คลิปแรกนี้ก็อยากจะมา พูดคุยกับทุกๆคนก่อนเพื่อ เราจะได้ทำความรู้จักกัน จะได้คอยติดตาม แล้วก็คอยดูการทำงานในหลายๆเรื่องนะคะ ที่จะทำแล้วก็ การทำงานของ ภาครัฐด้วยนะคะ จากการทำ ในทุกๆเรื่องที่ภาครัฐทำ เราก็จะเอามา บอกเล่าบอกกล่าวกันนะคะ หรือแม้กระทั่ง บุคคลที่สังคมควรจะต้องพึงระวัง แล้วก็ที่จะต้องกลัวเขา กลัวนี่ความหมายคำว่ากลัวนี่ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวว่าเขาจะมาฆ่ามาทำอะไรเรานะคะแต่เราควรจะพึงระวังในการที่เราจะไปร่วมทำอะไร กับบุคคลสำคัญบางคนนะคะที่เขาอาจจะ มีการเขาเรียกว่า คนทุกคนน่ะไม่บอกหรอกว่าตัวเองไม่ดีทุกคนก็จะบอกตัวเองเป็นคนดีหมด แต่คำว่าแต่คำว่าดีเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมาจากมันจะต้องมาจากพื้นฐานว่าถ้ากระทำผิดแล้วไม่รู้ คุณก็ยังเป็นคนดี แต่ถ้าตราบใดที่คุณรู้ ก็ไม่ถือว่าคุณเป็นคนดีนะเพราะคุณรู้แล้วคุณก็ทราบแต่คุณก็เลือกที่จะทำพูดเปยมาขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกที่เราจะมารู้จักกันแล้วก็จะมา จริงๆเจ๊ก็อยากรู้จักกับทุกๆท่านทุกๆคนนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยอยากจะรู้จักกับ คนทั่วโลกนะคะเราจะมาแลกเปลี่ยน เขาเรียกว่าจะมาแลกเปลี่ยนทั้ง ทางด้านการทำงานด้วยแล้วก็ ทางด้านที่ บางคนเนี่ยอาจจะทำมามากกว่าจะด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอแรกนี้ที่ที่ออกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ คิดคิดกันมานานมากแต่อาจจะเป็นคนคิดมากเกินไปหรือเปล่ามันก็เลยทำให้การทำวิดีโอเนี่ยออกมาค่อนข้างช้าแล้วก็ยากนิดนึงเพราะว่า เราไม่ใช่มืออาชีพด้วยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะถ้าทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่เราจะนำสิ่งดีๆมาให้ทุกคนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อเครือข่ายพิทักษ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคนพิการที่ถูกโกงด้วยอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าในในทุกๆครั้งที่ที่จะจะมาเจอทุกคนเนี่ยนะคะ จะพาคุยพาลุยแล้วก็พาทำเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ยจะจะบอกให้ทุกคนทราบว่าบุคคลใดบ้างที่เป็นบุคคลที่โกงนะคะบุคคลใดบ้างที่สนับสนุนการโกงและบุคคลใดบ้าง ที่เรียกว่าถ้าถึงขนาดกับโกงครอบครัวคนพิการได้นี่ก็คือก็เลวมากนะคะก็ต้องบอกว่ายอมรับว่าสังคมไม่ควรที่จะเปิดโอกาสให้คนบุคคลที่โกงหรือแม้กระทั่งสนับสนุนการโกงเนี่ยยังยืนอยู่ในสังคมได้อันนี้ก็จะเป็นงานหลักนะคะ ส่วนอีกงานหนึ่งอีกอีกอีกด้านหนึ่งที่เราจะทำนะคะเราก็จะพัฒนาอาชีพจะพัฒนาให้ทุกคนเนี่ย ต่อสู้กับความยากจนเราก็เริ่มต้นจากการที่เรามีอาชีพก่อนนะคะในทุกๆเรื่องก็จะมีหลายเรื่องที่ที่จะพูดคุยกันแล้วก็จะทำความรู้จักกันนะคะ ส่วน ตรงนี้ที่นั่งอยู่นี่นะคะโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายเลย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยๆทำความรู้จักกันไปก็เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะคะว่าที่ที่นั่งอยู่นะที่นี้มันคือที่ไหนนะคะ ก็อยากให้ทุกคน มีความหวังแล้วก็อยากให้ทุกคนเริ่มต้นทำสิ่งดีๆนะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็เราก็ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะว่าเวลาการเวลาต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถจะย้อนอดีตไปได้ แต่เราสามารถที่ทำปัจจุบัน เริ่มต้นใหม่ แล้วก็วางแผนชีวิต วางแผนชีวิตใหม่นะคะ เริ่มต้นจากการทำดี ไม่มีใครนะคะ ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การทำดีเนี่ย คือ การที่เราจะคิดจะทำอะไรให้เราคิดให้รอบคอบก่อน แล้วเราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราทำนะคะ ดูมันดูมันซีเรียสซีเรียสไปหน่อยนึง แต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสจนมากเกินไปเนาะ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อน คลิปหน้านะคะ เราก็จะมีอัปเดตไปเรื่อยๆ หลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กระบวนการโกงเงินคนพิการเนี่ย เป็นกระบวนการที่ ถามว่าใหญ่มากไหม ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะ เพราะว่าก็จะมี หลายๆส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกชน ไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือภาครัฐนี่แหละว่า ว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงได้ เขาเรียกว่าเป็นการโกงที่มโหฬารที่สุด เราจะมาเปิดโปงเปิดเผยกันนะคะ แล้วก็ หลักใหญ่ใจความที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ประเทศของเราเนี่ย เป็นเป็นเป็นประเทศที่น่าอยู่มาก เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เราจะในฐานะที่เราเป็นภาคประชาชนแล้วเราจะร่วมด้วยช่วยกันที่จะทำให้ประเทศของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือการสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ มีอันใดสิ่งใดเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ ส่วน ระบบภาครัฐเนี่ยจริงๆแล้วภาครัฐทำงานไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ดีนะคะ แต่เพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ย ก็เหมือนที่จะบอกว่าบางครั้งเนี่ย ท่านลุงตู่เนี่ยก็ไม่สามารถที่ทำทั้งหมดได้คนเดียว แล้วก็ถ้าท่านก็ไม่สามารถจะเป็นคนดีได้คนเดียวด้วย ทุกๆอย่างมันมีองค์ประกอบหลายองค์ประกอบมาก เพราะนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้านะคะ พอเรามาเจอกันคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่เริ่มต้น คลิปนี้เราคุยไปแล้ว คลิปหน้าเนี่ยเราก็จะพาลุยแล้วล่ะค่ะ แต่การลุยของเราเนี่ยเราจะลุยแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ ลุยแบบทุกคนได้ประโยชน์นะ แล้วก็ถ้าใครติดตามจะไปเรื่อยๆทุกคนจะได้ประโยชน์ในทุกๆเรื่อง เรื่องการทำมาหากินนะคะ เรื่องการ อยู่ในสังคมอย่างไรนะคะ อยู่แล้วไม่ถูกเอาเปรียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวเราก็จะมีแขกรับเชิญของเรามาเรื่อยๆนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อน อี พี หน้าเจอกันนะคะ อี พี หน้าเราจะเปิดโปง บุคคลที่โกงคนพิการชุดแรกมาให้ทุกคนดู แล้วทุกคนจะต้องอึ้งแน่ๆเลยว่า โอ๊ย ทำไมทุกคนกล้ากล้าขนาดนี้ แล้วไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมเรื่องการโกงคนพิการเนี่ย มันถึงได้มีข้าราชการ ที่ ประพฤติมิชอบในหน้าที่ของตนเนี่ย บางคนนะคะ ต้องเน้นคำว่าบางคน เพราะว่าข้าราชการส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีทั้งเหมือนมนุษย์ทั่วไปอะค่ะ มันก็จะมีทั้งดีทั้งไม่ดีเหมือนองค์กรทั่วไป แต่เราจะต้องมาช่วยกัน จัดการกับบุคคลที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายนะคะ โอ้โห คลิปนี้ยาวมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน เจอกันครั้งหน้านี้ จะเป็นคลิปที่ทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วกัน โอเค สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ